สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORn สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีข้ามเพลงโดยใช้ปุ่มปรับระดับเสียงนั่นเอง เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นแตะไปที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า Volume Skip V O L U M E เว้นวรรค S K I P หลังจากนั้นกดค้นหาครับ อ่านะครับ หลังจากกดค้นหานะครับ ในส่วนแอปที่เราจะทำการตั้งค่าก็คืออยู่ด้านบนนะครับนะฮะ Volume นะฮะ Volume Skip ตรงนี้แล้วแตะเข้าไปปุ๊บ อ่านะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ติดตั้งเลยครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งานครับ พอมาถึงหน้านี้ให้แตะไปที่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ด้านล่าง นะครับ ตรงนี้ นะครับ แตะไปเลย ปุ๊บ อ่านะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ หลังจากนั้นแตะไปที่ลูกศรชี้ไปด้านขวาอยู่ด้านล่างขวามือครับ ตรงนี้ ปุ๊บ หลังจากนั้นแตะไปที่นะครับในส่วนของ Open Setting ตรงนี้ ปุ๊บ อ่านะครับ มันจะเด้งมาที่ นะฮะการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ คุณผู้ชมตรงนี้ให้คุณผู้ชมปัดขึ้นเล็กน้อย แล้วแตะที่บริการที่ติดตั้งนะครับ ด้านล่าง ปุ๊บ อ่านะครับ พอเด้งมาหน้านี้นะครับนะมันนี่ครับบริการที่ติดตั้ง มันจะมีคำว่า volume อยู่ แล้วก็แตะเข้าไปครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ มันปิดอยู่แล้วก็เปิดนะครับ คุณผู้ชมแตะเปิดเลยปุ๊บ อ่าแล้วก็แตะคำว่าตกลงครับด้านล่าง ตรงนี้ ปุ๊บ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ back ออกเลยนะครับผมคุณผู้ชม back กลับไป แล้วก็ back อีกครับ อ่าแล้วก็ back อีกครับ ก็กลับมาหน้านี้นะครับ ให้คุณผู้ชมแตะคำว่า Open Setting นี่เลยตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับนะมันจะเข้าสู่หน้าการเข้าใช้การแจ้งเตือนนะครับอ่าเราก็แตะไปที่ Volume นะครับผมตรงนี้เลย เปิดใช้ปุ๊บ อนุญาต ปุ๊บ หลังจากนั้นก็ back กลับครับอ่าในส่วนนี้นะฮะ back กลับเลย ปุ๊บ โอเคนะครับ พอมันเด้งมาหน้านี้นะครับ you all set นะครับนะนะฮะแล้วก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ ด้านขวาด้านล่างขวามือปุ๊บ โอเคนะครับเมื่อมันเด้งมาหน้านี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะให้คุณผู้ชมปัดขึ้นเล็กน้อย นะปัดขึ้นเล็กน้อย มาดูในนี่ครับแอป Status นะครับสถานะของแอปให้แตะไปที่รูปเนี่ยฮะตัวตุ๊กตุนกำลังร้องเพลงอยู่เลยครับผมฟังเพลงอยู่เนาะนะครับแตะไปเลยปุ๊บ มันจะมีเครื่องหมายเอ๊ะอะไรตกใจประมาณนี้นะครับแล้วก็แตะไปอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ เรียบร้อยครับนะนะฮะแค่นี้เองให้มันขึ้นคำว่า Active ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะโอเคการตั้งค่าก็มีเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็กดปุ่มโฮมออกไปเลยคุณผู้ชม ปุ๊บ คราวนี้เรามาทดสอบกันเลยนะครับเราจะฟังเพลงกันนะครับผม อ่าเรามาทดสอบกันเลยผมจะเปิดเพลงนะครับคุณผู้ชม ปุ๊บ นี่ครับอันนี้เพลงนี้นะ ผมจะฟังเพลงถัดไปนะครับผมจะกดปุ่มวอลลุ่มตรงนี้ฮะ กดปุ่ม กดปุ่มเพิ่มระดับเสียงค้างไว้นะครับ มันก็จะเลื่อนไปเพลงถัดไปเลย ต่อไปนะครับผมจะกดปุ่มวอลลุ่มหรือเปิด <laughs> กดปุ่มปรับระดับเสียงปรับกดปุ่มลดเสียงค้างไว้ มันก็กลับไปเป็นเพลงเดิม อ่าโอเคกดปุ่มผมจะกดปุ่มในส่วนของลดเสียงค้างไว้ มันก็จะกลับไปเพลงก่อนหน้านี้นะครับโอเคออกจากหน้าจอนี้ ผมจะกดเพลงถัดไปนะครับผมก็จะกดปุ่มเพิ่มเสียงครับค้างไว้ นี่นะครับเพลงถัดไป ผมอยากจะฟังเพลงถัดไปผมกดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ นี่ครับ ผมจะกดนะครับปุ่มลดเสียงค้างไว้เพื่อจะฟังเพลงก่อนหน้านี้ผมกดค้างไว้เลย นี่ครับ ในการเพิ่มลดเสียงแล้วก็แค่กดเนี่ย ลดเสียงลดเสียงปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเราจะ กดนะครับเล่นเพลงถัดไปหรือว่าเพลงก่อนหน้านี้เราก็กดค้างไว้อย่างเดียวนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือวิธีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปิดเสียงก่อน และนี่ก็คือนะครับวิธีการข้ามเพลงโดยใช้การกดปุ่มปรับระดับเสียงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ